ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านพ่อเซียนน้อยหลักสิบเนาะค่ะว่าพ่อเซียนน้อยจะจับคู่ให้ตัวใดเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับเซียนน้อยครับสวัสดีครับผม
ครับผม
เมื่อนี้ ที่มาตามเลขจับคู่ดินี่ แต่แต่ว่าหลักหน่วยได้มาไปเหรอได้แล้วมันบ่
หลักสิบตัว
บ่แม่นหมายถึงหลักหน่วยได้มาประกอบไป
โอ้รักหน่อยดี
ได้มาประกอบไป
หน่อยจังไหนแล้วบัตรปากกาหามากันไหนครับ
อืมแต่แต่ว่าหลักสิบนี่ปล่อยไปแล้วเนาะ
เออปล่อยแล้วหามากัน
โอ้บานี้กันเมื่อนี้กันมาเบิ่งจับคู่นะครับอืมมาเบิ่งจับคู่ ว่าที่เป็นจังไดในส่วนจับคู่อ่าของ เซียนน้อย หลักสิบนะครับเมื่อนี้ครับ
น้ำเลยขวดที่
โอ้คือช่วงมืดแต่บุเนาะ
โอ้มืดตัว
ว่าแล้วก็ได้
เอาตรงนี้ป่ะพ่อพ่อพ่อมานั่งนี่พ่อ
เอาเลย
อืม
มานั่งตรงนี้
นั่งนั่งเอาหยับเข้ามาอย่างหน่อยไปมืดแต่เดี๋ยวนี้ตั้งไปไล่ตาขนาดเดี๋ยวนี้ทำมา
เออ
เอาเนี่ย เอาบัดนี้เขาก็ที่มาลุ้นกันสำหรับ อ่าเลขจับคู่นะครับ ว่าเพื่อนว่า ตัวปล่อยหลักสิบไปเนี่ยปล่อยตัวใดกับตัวใดของงวดวังหนึ่งไอ้วังหนึ่งหันไอ้ต้องงวดน่ะ
ว่างหันบอก
เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่
ปล่อยเจ็ดกับสี่ไปดิ
เจ็ดกับสี่
มั่นใจว่างวดนี้มั่นใจว่าเพราะว่างวดวังหนึ่งนี่มันเข่าจังเลย งวดนี้มั่นใจว่าไอ้
เจ็ดกับสี่เนาะ
ครับผม โอ้ยเอาไม่เกียงให้เล่าเขียนนี่นี่ ไม่เกียงให้เล่าเขียนนะ
เอาตัวมันมันนะที
เอาตัวมันมาเนี่ยอันนี้เราจะได้หาตู้กวางมี่มาน้ำวันนี้ <laughs> เนาะ
เอ๊ะ
กวางตู้กวางมี่บ่แม่นไผครับพ่อพี่น้องหมอดูประจำหมู่บ้านนะครับ
เออ
เขียนตัวน้อยเลยฟังเบิ้งบ่รู้เรื่องก็ให้ตู้กวางมี่มาดูดวงให้
เออ
ดูหมอให้อ่ะเอานี่ไอ้อ่ะ เอาเขียนนะครับ นะอ่ารอรอสักครู่นะครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นจะเขียนอ่าทั้ง หลักสิบให้นะครับแล้วก็เขียนในทั้ง หลักหน่วยให้ อืมเมื่อนี้ก็คือประกบคู่วันต่อไปล็อกคอตีเข่าเมื่อนี้ก็ได้ อ่าแต่ว่าตีเข่าในรูปแบบของเลขนะครับแต่ว่ามันเป็นตีเข่าในรูปแบบของมวย อืม
จริงๆแล้วหลักสิบของพ่อเซียนน้อยนี่เพิ่นมีประจำเลยดิ
นี่ประจำ
มี อ่าหมายถึงว่ามีล็อกไว้เลย
มีล็อกไว้เลยเฮ็ดล็อกมาตรฐานไปเลย
อ่าล็อกหลักหน่วยนะเฉพาะหลักหน่วยนะ
โอ้จะ นักหน่วยให้หลักสิบ
หลักหน่วย
หลักหน่วยบ่อืมหลักสิบต้องรอเลขออก
อ่า แมน
อืมหลักหน่วยมีมีเลย ตลอดปีบ่ปีนึงจังสิบ่ เขียนหลักสิบไว้กัน หลักสิบมีตัวใดกับตัวใด เออเขียนหลักสิบไว้กัน อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าหลักสิบมีตัวใดแน่เดี๋ยวเมื่อนี้สิทิมเบอร์โทรนะครับไว้ใต้คลิปไว้ให้สำหรับผู้อยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวครับพ่อเซียนน้อยนะครับพ่อเซียนน้อยหลักสิบเนี่ยอ่าเดี๋ยวมื่อนี้อ่าคอยโทรคุยโทรปรึกษากับเพิ่นว่าผู้ใดมีแนวทางจังไดได้หลักใดมาสะสมกับหลักใดนะครับหรือว่าผู้ใดได้โชคได้ใช่ครับพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับอ่าอยาก อ่าซอยค้าน้ำมึกปากกาเพื่อนนี่ยังจังไดก็โทรคุยกันเอาเองครับพ่อพี่น้องครับ
เอา เอาเขียนพีกันเนาะ
ครับ
จังว่าที่หลังเนาะ
อ่าครับเขียนเขียนใส่นี่ก่อนก็ได้ครับ
ครับครับ เขียนสักกัน
เดี๋ยวก็ไปลอกใส่นั่นจัด
อืม อืม
อืมจับคู่เหรอคะ
อันนี้จับคู่เนาะ จับคู่ทั้งเบิดมีจักสุดนี่
ก็มีแต่ชุดแบบว่า
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ด
คือหลักหลักเจ็ดแมันบ่
ครับ
ลักเจ็ด
ก็คือจับได้ มี
สามหาง
มีเก้ามีห้ามีสาม
อืม โอ้อันเอออย่างมากสิได้คอยไล่ตาอืม มีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามอันนี้บนถึงล่าง
อันนี้บางหันมันก็ว่าแยกข้างกันเนาะมันมันว่าล่างเป็นบนมาบนเป็นล่างก็เลยว่าเอา
อ่า เลขเลขทั้งเบิดงวดบางหนึ่งมีหกหางนี่
นั่นรถ นี่หงหางแต่ว่า
มีหกหางงวดนี้ที่ให้สามหางเท่านี้บอกถึงสี่หาง
บัดนี้มันจะมีอีกอยู่แต่ว่า
เออเอาเขียนเขียนเขียนให้มันเบิดรถ
อืม
อ่าเดี๋ยวจอมือเขาคอยที่มาเอาตัวนี้
อืม
เดี๋ยวจอมือเขาที่มาเอาตัวนี้ครับ อ่า อืมเปลี่ยนยังสั้น เนาะ ผู้ใดที่มักนอกเหนือไปจากนี่ก็ได้เขียนเขียนไว้ทั้งล่างให้ผมแนวนี่ส่วนตัวอันนั้นนะ
ตัวไหน
อ่าตัวหลักสิบนะหลักสิบ
อ๋อ
หลักสิบว่าสันมีตัวใดกับตัวใดเนี่ยเขียนนี่เขียนหลักสิบนี่แล้วก็เขียนมีตัวใดกับตัวใดเนี่ย อืม
ยังก็ละลัก
เออไม่หันอากาศละบัดเนี่ย
ก่อไก่
อืมนะ อืม
เห็นบ่
แมนครับ
หลักสิบครับหลักสิบ อ่าหลักหลักสิบเขียนต่อข้างหลังมีตัวใดกับตัวใดเนี่ย
อืม ก็มี
อ่า
ลักสิบเมีย
ครับ หลักสิบมีเจ็ด มีสี่
เจ็ดกับสี่
เออนี่ชัดเจนมัน อ่าหลักสิบมีเจ็ดมีสี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาเอาคักๆเอาชัดๆเดี๋ยวสิบันนี้อธิบายสู่ฟัง อ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับอ่ากะไฮมา อ่าในส่วนของเลขหลักสิบนะครับ เพิ่นได้มาเจ็ดกับสี่ อ่าแล้ววันนี้เพิ่นก็มาหาหลักหน่วยมาประกบกันละครับพ่อพี่น้องครับ อ่ามาประกบกันก็ได้หลักเจ็ดนี่ก็ประกบแล้วก็มีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสาม อ่าในส่วนของหลักสี่มีสี่สองสี่หกสี่แปดซึ่งงวดวันหนึ่งก็ให้หกหางจังสี่ แต่ว่าแยกเป็นบนล่างเนาะหกหางนี่ก็ถือว่าหกหางแตก
อืมเออ
วันต่อไป หกหางถือพอดีอ่างวดนี้ก็จะคือกัน แต่ว่าผู้ใด อ่ามีความ อ่าคิดเห็นแตกต่างเนาะนอกเหนือจากเข้านี่ก็พินิจพิจารณาเบิ่งในส่วนอาจจะได้หลักหน่วยมาครับผม
อาจสิเป็นบนเป็นล่างกันที่มันฮู้กันก่อนว่าเฮาระบุว่าเป็นล่างเป็นบนมันบ่แม่น
ครับ
ตั้งนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
ครับผม
คือเลขที่เปลี่ยนว่าที่ ที่สองที่หกที่แปดเนี่ยนังเทียอาจจะเป็นบนนังเทียอาจจะเป็นล่างบัดนี้ที่บ่ระบุแบบนั้นคือว่าเข้ามาเป็นบนเฮาบวกไปเลยเออบวกไปเลย
คือแล้วแต่ผู้ใดสิไปหมุนเวียนเลย อืม
บวกบนล่างไปเลย
ครับผม
เออมันสิ เขาถือว่าชุดนี้ล่างชุดนี้บนมันมันมีพลาดได้เอาแบบว่าเลขหกตัวนี่เข้าเปลี่ยนหน้าครับเออตัวน้อยตัวอาจจะเป็นสี่แปดแปดสี่ก็ว่ากันไป
ครับ ครับผม โอ้กลับอยู่แม่นบ่
เอออยากให้กลับแนม
แต่ว่างวดวันหนึงออกตรงเนี่ย
ตรง
ออกตรงเนาะโดยส่วนมาก หลายงวดที่ผ่านมานี่เลขเลขจับจุดจังซี่นี่เคยกลับ กลับบ่กลับดูบ่ ได้กลับดูบ่
ก็มีมีส่วนอยู่แต่ว่าเอาแน่ๆเอาที่ก็ได้ ตัวตัวเน้นให้เนาะ
ครับ เน้นเลยบ่
ตัวเน้นให้นี่
เอาเน้นมั้ง
ต้องมาเจอมาเตมาตาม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 
ที่ยังนี่เฮ็ดเป็นขีดๆนี่คือตัวเน้นบ่
เท่ากับเท่ากับคือเป็นตัวเน้น
โอ้คันเท่ากับเป็นตัวเน้นรถ
เออแบบว่าเขาอยากว่าตัวนี้
ว่า
ห้าตัวตัวนี้สิบตัวตัวนี้ ร้อยหนึ่งตัวนี้สองร้อยนี่เห็นนะแล้วแต่
โอ้คันตัวสองขีดนี่คือ
เป็นตัวตัวเน้นเออตัวเขาลากลากอยู่ในหัน
คือเป็นตัวเน้น โอ้โอ้ย คันตัวมีสองขีดคือเท่ากับนี่คือเป็นตัวเน้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่าถือว่าผู้ใดที่มักเน้นตัวอื่นก็แล้วแต่ผู้สะดวก
เออ เออแต่ว่าผู้วิจัยมากคือเป็นตัวนี้ละ
ครับผู้ผู้วิจัยมากอะคือเป็นตัวนี้
เออ เป็นตัวนี้
อันนี้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อว่าเป็นแนวโดดสักเด้อครับพ่อพี่น้องครับ อ่าวินิจพิจารณาเมือง
เออ
อ่า
เที่ยหามันก็
มันเคยเข้าแต่ว่าอาจจะหลุดก็ได้
เออมันมา รุดก็ได้
เนาะ
เออเข้าเข้าก็จะมันใจ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงเป็นของบ่แน่นอน
เออ เออ
ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมงวดสีมานี่ มั่นใจบ่งวดสีมานี่ไอ้
พอสิมานี่ก็ว่า
คักบ่
มันใจศูนย์อียูกับกับสามเนาะ
ครับ
เออมันก็ยังได้ตัวหนึ่งอยู่ก็ยัง
โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ก็ยังบ่ยังเสียหายไปเลย
สำหรับงวดนี้เดี๋ยวบัดนี้
วันนี้บ่
ครับ
ก็ก็เข้าเข้าเก่าเพราะว่าเขาก็วิจัยมารูปแบบเก่า
โอ้
รูปเก่า
เอาจ้อมือสักวันให้ฝันประกอบหือฝันแล้ว
บ่คันฝัน
บ่ท่านฝัน
เออเดี๋ยวฝันนี่มันก็พุ่นมอมอพุ่นละหมู่ประมาณจาก
โอ้
วันที่ หยังล่ะสิบหกเป็นบ่
ครับ
ประมาณสิบสี่สิบห้านี่ก็คือสิฮู้ว่าฝันบ่ฝันล่ะ
โอ้
คันที่มาฝัน เรื่อยๆจังซี่มันจับจับเอาไปได้
โอ้เอาเอาเมื่อฝันมั่นใจว่าจะเป็นเลขเป็นเบอร์
เออ เป็นเบอร์อาจจะมีผมมาบอกคือประกอบของสิ่งที่ยังไงก็ยังบ่ฮู้
เออ ครับผมโอ้ยอย่าสั้นดูอะไรครับผมไล่ตาขนาดนี้เดี๋ยวนี้
ช่วง ช่วงมันเออช่วงมันมันบางหัน
ครับ
เออ
ผมกำลังสีหักเว้ย เออ นี่ครับพ่อพี่น้องเอาสรุปจิ้มท้ายไว้กันแล้วกันเด้อ
อืม
เนาะ อ่า อ่าสำหรับเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับอ่าในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกห้านะครับพ่อเซียนน้อยก็ให้มาหลักสิบ นะครับให้เกียรติกับสี่ นะครับผู้ใดที่เอาไปประกอบกันกับหลักหน่วยตัวใดก็บ่ว่ากันแต่ว่าในส่วนตัวเขาพ่อเซียนเงียบเลยเออพ่อเซียนน้อยนะครับมักที่สุดก็คือเจ็ดเก้า
เออ
เจ็ดห้าเจ็ดสาม
เออ
ซึ่งเพิ่นก็มีหลักสูตรเพิ่นอยู่ที่ที่เอาหลักหน่วยเนี่ยมาประกบกันกับหลักสิบเพิ่นนี่เนาะหลักหน่วยที่เพิ่นได้มานี่เพิ่นก็มีที่ไปที่มาคือกันอันนี้เขาก็บ่ละลาบล่วงสอบถามเพิ่นนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเพิ่นมักชุดนี้ละว่าสั่นหกหางแตกนี่ละวันต่อไปงวดวันนึงก็หกหางแตกหลุดงวดเดียวเนาะงวดนั้นมาไทยหลุดมันมาหลุดงวดเดียวงวดรุ่นมาโป้งเลย
อืม เออว่านั้นรุดดีๆมันเล่งใส่ตัวเดียวเพื่อน
ครับผม
แต่มันเขายิ่งนกยิ่งนกก็ใส่ลูกโดดเพื่อน
ครับผมเอาวันนี้ผมสรุปยังวันแล้วโซ่อีกเนี่ยอืม
ก็ เอาตัวนั้นสู้ผมตัวนี้
เออเอาตัวนี้แห้งดีนี่ครับ
เออเอาตัวนั้นมาใส่ได้
เออตัวตัวนี้แห้งดีเอา
อืมตัวมันชัดเจน
เอา กา
ดังกระดังมันนี่เด้อ
นี่ นี่ชัดเจนครับ
เสี้ยนหน่อย
นี่ครับพ่อเซียนน้อยงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกห้าละหลักสิบให้มาเจ็ดกับสี่ อ่าจับคู่นะครับก็มีหกชุดนะครับแต่ก็มีตัวเน้นให้แล้วนะครับก็ มีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสาม เจ็ดสองอ่าเอาประมาณสี่สองสี่หกสี่แปด ซึ่งตัวเน้นเน้นไปที่เจ็ดเก้า กับสี่หกกับสี่แปดสามหางครับพี่น้องครับอ้าวอันนี้ตองวัดก็ถือว่าจ่อเขามาว่าสมควรเนาะ หมายถึงจ่อที่นี่ได้แค่สามหางหกหางเนี่ยกระชับเข้ามา สามหางนี่ถือว่า จ่ออยู่ดีหน่อยเนาะ อ่าเดี๋ยวจังไรกับทารุ่นความฝันอีกที่หนึ่ง
อืมรุ่นของฟัน
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจังไรบ่
เออมันสิมาแบบไหนจี
อ่า โดยส่วนมากแล้วคันไฮจังซี่แล้วนี่จ่อจ่อมือจ่อเว้นมามีการเปลี่ยนแปลงนี่ตัวเลขเปลี่ยนบ่ คือบางที่อาจจะเปลี่ยนตัวเน้นบ่
บ่ อันนี้คือจะมาเปลี่ยนใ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 นเกณฑ์ของล็อก
มีแต่ที่เพิ่มมา
เออมีการเพิ่มตัวใหม่ว่าสิเป็นแบบใดกันเลย
โอ
ความฝัน้นี่กับเกณฑ์มันจะบ่คือกัน
ครับผม
คันเฮา อ่าวิจัยเลขนี่มันสิบ่เกี่ยวกับความฝัน
โอ้เลขความฝันกับต่างหากรถ
ความฝันนี่ ต่างหาก
โดยส่วนมากเคยฝันแม่นบ่บัดนี้ฝันฝันแล้วแม่นบ่
ความฝันนี่ก็บ่ปานใดดอกบางทีมันตัวน่ะอะไรนะ
บ่ปานใด โอ้ผี
ตัว
ผีมาตัว
โอ้ยมันตัว
ผีหัวหล่อน
เขียนบอกคักๆไปซื้อของมามีก็ก็เป็นไปได้แล้วเชื่อก็
โอ้นั่น
ส่วนมากมีแต่ตัวนี้ เป็นตัวถือ
ครับผมคันเว้าทั้งธรรมะกะเอิ้นผีมุสา
เออ
เนาะคันเอิ้นทั้งวานเฮาผีหัวหล่อน
เออ
ผีขี้ตัวตัวนี้
อืม
โอ้ฮะ ก็ชัดเจนนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับพ่อพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับพ่อเซียนน้อยนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้เป็นแนวทางเท่านั้นให้ใส่วิจารณญาณดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับใส่สตินะครับใส่ดุลพินิจดีๆก่อนสิลงทุนเงินทองหายากครับพ่อพี่น้องครับฉะนั้นแล้ว ทางช่องเองก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางพ่อเซียนน้อยก็มีให้ซ้ำนี่นะครับก็ให้โชคดีมีชัยสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า อ่าบ่ว่าจะเป็นนาที่